คิดถึงเราบ้างเลย ที่ไม่ได้ลงคลิปไปเพราะอะไรรู้ไหม ผมฟาร์ม Robux อยู่ Robux map Blox Fruits เพราะฉะนั้นก็เลยจะนานหน่อย ฟาร์มตั้งแต่เวล100 200นี่ก็ ปาไปเกือบ4 วันนะ วันละ100เวลละ2 วัน คือตอนเนี้ยใกล้จะ400แล้ว แม่ง วันละ100เลเวลมั้งไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือผมขี้เกียจฟาร์มมากๆ ตอนนี้ใช้ผลมังกรอยู่เนาะ มันเลยฟาร์มยาก พี่ถามว่านี่มึงมีผลมังกรได้ไงก็คือ ครับกูเติม โอเคไม่ดราม่าเพราะกูใช้โปรนา กูเติม เงินกูเยอะ โอเค bye bye